ศิริราชพอดแคสต์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับอุกรดาผึ่งผายและรายการ Club Oldie รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรับฟังข้อมูลสุขภาพดีๆและก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไปพร้อมๆกันค่ะ
Club Oldie
และวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากคุณภุชงค์ ฉิมพิบูลย์นักดนตรีบำบัดศูนย์บริรักษ์ศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลที่วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับพวกเราในหัวข้อเรื่องดนตรีบำบัดค่ะสวัสดีค่ะคุณภุชงค์
สวัสดีครับ
เชื่อว่าหลายๆคนนะคะรวมถึงอูด้วยนะคะก็ต้องเคยได้ยินคำว่าดนตรีบำบัดแต่น้อยคนมากๆเลยค่ะที่จะรับรู้หรือว่า เอ่อเข้าใจความหมายของดนตรีบำบัดอย่างที่แท้จริงความจริงแล้วดนตรีบำบัดเนี่ยคืออะไรคะ
ก็จริงๆเป็นไปตามอย่างที่คุณอุว่าเลยนะครับเนอะดนตรีบำบัดเป็นเป็นศาสตร์ใหม่นะครับโรงพยาบาลศิริราชก็เพิ่งมีตำแหน่งนักดนตรีบำบัดเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเนอะเพราะว่าว่าดนตรีบำบัดคืออะไรนะครับ เอาให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับคือเป็นการใช้ดนตรีนั่นเองนะอาจจะเป็นเรื่องของกิจกรรมดนตรีก็ได้ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเล่นเครื่องดนตรีฟังเพลงใช่ไหมครับแต่งเพลงก็ได้แต่ว่าเป้าหมายของการใช้ใช้ดนตรีเนี่ยครับจะเป็นไปเพื่อสุขภาพ
อืม
แต่ว่าจะทำได้ยังไงเนี่ยครับก็ต้องยกหน้าที่ให้กับนักดนตรีบำบัดที่เป็นผู้มีความรู้ทางด้านวิธีการใช้ดนตรีรู้จักกิจกรรมดนตรีเป็นอย่างดีและรวมถึงรู้ทางด้านสุขภาพเพื่อที่จะได้ออกแบบให้กิจกรรมดนตรีนั้นๆนะครับทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นถามว่าคราวนี้ไอ้สุขภาพที่ดีเนี่ยมันมีด้านอะไรได้บ้างเนาะ เอาโดยโดยโดยรวมก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ถึงยังยังยังไม่ขอกล่าวถึงผู้สูงอายุแล้วกันเนาะ อันแรกเลยคือดนตรีทำให้อารมณ์ดีสุขภาพจิตใจดีเวลาฟังเพลงโอ้ผ่อนคลายรู้สึกมีความสุขใช่ไหมครับเนาะ กิจกรรมดนตรีบางอย่างเนี่ยครับทำให้มีการเคลื่อนไหวที่ดีนะส่งเสริมการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับมีการเต้นประกอบเพลงใช่ไหมได้ออกแรงได้ใช้กล้ามเนื้อต่างๆถ้าเอาเห็นภาพง่ายๆเนอะเวลาที่เรา ไปแอโรบิกใช่ไหมครับลองจินตนาการดูว่าเออถ้าเกิดเราทำแอโรบิกแบบมีเพลงโอ้ตึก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 กับ
อ่า
แอโรบิกนิ่งๆนะแปดแปดที
ค่ะอารมณ์จะต่างกันเลยทีเดียวใช่ค่ะ
ความ จะต่างกันแล้วก็ มีถึงว่าการมีส่วนร่วมในการออกเราก็จะแตกต่างกันนะครับเนาะด้านต่อๆไปก็เป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับการสื่อสารเนี่ยมีคำกล่าวว่าดนตรีนี่เป็นภาษาสากล บางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดใช้คำศัพท์ในการสื่อสารแต่เราใช้เสียงดนตรีเพื่อที่จะเข้าใจได้ และในอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือว่าบางทีเนี่ยเราใช้คำพูดกันมาเยอะแล้วบางทีเราสื่อสารกันโดยไม่ใช่คำพูดบ้างใช้ภาษาดนตรีบ้างก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ดีนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเราใช้ดนตรีเพื่อส่งเสริมทักษะทางความคิดการเรียนรู้สติปัญญาได้ตัวอย่างง่ายๆเลยครับตอนเด็กๆเนาะที่เราเรียนภาษาอังกฤษ เวลาเราจะต้องรู้จักเพลง A B C จะรู้จักตัวอักษรใช่ไหมก็เป็น
อืม
A
ค่ะ
B C D E F G ก็เอาร้องเพลงเข้ามาให้เด็กได้รู้จักใช่ไหมครับอีกอันนึงก็สำคัญครับคือด้านจิตวิญญาณ ดนตรีเนี่ย บางเพลงบางเพลงเนี่ยครับมีความเชื่อมโยงกับศาสนาเป็นความเชื่อใช่ไหมครับก็สามารถเอามาดูแลด้านจิตวิญญาณได้ ครับผมอันสุดท้ายด้านสังคมครับ
ค่ะ
ดนตรีเนี่ยจะสังเกตนะเวลามีคอนเสิร์ตเนี่ยจะรวมตัวกันใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
มีเพลงมัน ดนตรีแบบมีอานุภาพพิเศษหนึ่งคือเหมือนดึงทุกคนเข้ามาด้วยการทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีทางสังคมได้ครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆว่าเออดนตรีเนี่ยส่งผลกับสุขภาพพวกเราได้นะแต่คนที่จะใช้ได้ดีเนี่ยก็คือเป็นนักดนตรีบำบัดเพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีบำบัดจึงหมายถึงวิธีการใช้ดนตรีเพื่อสุขภาพโดยนักดนตรีบำบัดที่ผ่านการเรียนเฉพาะทางมา
ค่ะ อืมเรียกได้ว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่เลยนะคะ เพราะปกติแล้วเราก็จะคุ้นชินกับการที่เสียงเพลงเนี่ยช่วยในเรื่องของการบันเทิงหรือว่าผ่อนคลาย อันนี้คือเบสิกเลยเนาะแต่วันนี้ก็ได้ทราบจากคุณภุชงค์แล้วว่ามันได้ประโยชน์มากกว่านั้น ครอบคลุมไปถึงเรื่องสุขภาพและจิตวิญญาณอีกด้วยนะคะ แล้วอย่างนี้เนี่ยกลุ่มคนประเภทไหนคะที่สมควรที่จะได้รับดนตรีบำบัดอะค่ะ
ก็ถ้าเกิดตอบแบบง่ายๆและขวานผ่าซากเลยนะทุกคนครับ
ค่ะ ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นคนที่ป่วยหรือว่าสุขภาพดีเนี่ยทุกคนได้หมดเนอะแต่เดี๋ยวผมขอพูดงี้ก่อนแล้วกันครับ เอาแค่ตัวดนตรีก่อนยังไม่เอาไม่ยังไม่เอาดนตรีบำบัดเนอะดนตรีเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงได้เพราะว่ามันง่ายแล้วถ้าสังเกตให้ดีนะครับดนตรีอยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนตาย แม้กระทั่งเราตายไปแล้วก็ยังมีเสียงเพลงในงานศพก้องกังวานอยู่ใช่ไหมตอนที่เราเกิดคุณแม่ก็จะร้องเพลงกล่อมลูกใช่ไหมครับเป็นวัยรุ่นก็จะเริ่มมีโอ้ฉันชอบเพลงนี้ชอบเกาหลีนะชอบพี่บี้นะชอบพี่เบิร์ดนะชอบสุนทราภรณ์นะอะไรครับจะมีมีเพลงนี่ครับมันเชื่อมโยงกับชีวิตเราเราตลอดเวลา โดยธรรมชาติเนี่ยเราใช้ดนตรีกันอยู่แล้วนะครับผมเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีจึงง่ายทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับไม่ได้จำกัดว่าต้องป่วยหรือไม่ป่วยนะครับ อีกประเด็นนึงคือว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของ เออโรคไหนล่ะ จริงๆเนี่ย ดนตรีบำบัดเนี่ยสามารถให้เกิดประโยชน์เนี่ยครับให้กับผู้ป่วยได้ทุกโรคเลย แต่ว่าจะเป็นในด้านไหนนะ นักดนตรีบำบัดจะเป็นผู้ประเมินให้นะครับอ่ะอย่างเช่นถ้าพูดได้เห็นภาพนะครับผู้ป่วยมะเร็งแล้วกันเนาะ หน้าที่ของนักดนตรีบำบัดเนี่ยครับคงไม่ได้ไปทำให้เซลล์มะเร็งมันลดลง แต่ว่าจะไปดูแลเยียวยาจิตใจของผู้ป่วยมะเร็งที่รู้สึกเศร้าผิดหวังฉันป่วยเป็นมะเร็งชีวิตฉันกำลังเจริญรุ่งเรืองการงานกำลังไปได้ดีวันหนึ่งต้องมาป่วยเป็นมะเร็งต้องหยุดการงานเพื่อมารักษานักดนตรีบำบัดจะเข้ามาช่วย support ทางด้านอารมณ์ตรงนี้ให้ดีขึ้นได้นะครับเนาะ อีกอันนึงที่อยากอยากให้ชวนมองนะครับว่าดนตรีบำบัดเนี่ย ไม่ได้ให้ประโยชน์แค่คนในโรงพยาบาลเท่านั้น คนเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนก็สามารถได้รับประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับเนาะเด็กที่มีความต้องการพิเศษก็ได้นะครับเนาะ หรือแม้แต่กระทั่งในคุกในเรือนจำ ดนตรีบำบัดก็สามารถให้บริการในนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงก็คือ นอกเหนือจากเรื่องว่าให้บริการที่ไหนที่ไหนแล้วใช่ไหมครับเนาะ ประเด็นที่ผมพูดตอนแรกคือว่าเออจำเป็นต้องป่วยไหม คำตอบคือไม่จำเป็นนะครับผมเองนะปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ดนตรีเพื่อเยียวยาตัวเองเนอะทำให้เรามีอารมณ์ดีใช้เพื่อให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นเพราะฉะนั้นคนวัยทำงานคนปกติที่ไม่ได้ป่วยอาจจะไม่ได้ป่วยทางจิตเวชก็ยังสามารถเข้าถึงประโยชน์ของดนตรีบำบัดได้อยู่ครับผม
อืมเพราะปกติแล้วเนี่ยยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ได้ยินคำว่าดนตรีบำบัดพอมีคำว่าบำบัดเนี่ยเราจะนึกถึงกลุ่มผู้ป่วยแต่วันนี้ก็คือได้ทราบจากคุณภุชงค์แล้วนะคะว่าไม่จำเป็นเนาะเราคนทั่วไปโดยส่วนตัวอูอะออกกำลังกายยอมรับเลยว่าพอเปิดเพลงแล้วมันออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยช้าลงนะคะโอ้เรียกว่าเป็นที่ต้องการในสังคมเลยนะคะตอนนี้สำหรับการดนตรีบำบัดเพราะว่าตอนนี้ต่อให้เป็นคนทั่วไปวัยทำงานก็เกิดภาวะความเครียดได้นะคะที่เขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอ่ะอันนี้อูว่าสำคัญมากๆเลยเนาะในผู้ป่วยมะเร็งที่คุณภุชงค์กล่าวมาเมื่อกี้ค่ะเอาจริงๆสภาพจิตใจอ่ะมันส่งผลกับร่างกายโดยตรงเลยเนาะแล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าผู้ที่ต้องได้รับดนตรีบำบัดจะต้องเจอกับอะไรบ้างคะถ้าตัดสินใจที่จะเข้ารับการบำบัดแล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็สิ่งสิ่งแรกที่ที่จะเจอเลยนะครับเนาะการทำงานของนักดนตรีบำบัดนะครับนักดนตรีบำบัดจะช่วย ช่วยท่านช่วยผู้ป่วยช่วยผู้รับบริการในการค้นหาความสัมพันธ์ทางดนตรี อาจจะมารูปแบบของเพลงที่เราชอบเนาะประสบการณ์ทำกิจกรรมทางดนตรีของเราอย่างเช่นเคยร้องคาราโอเกะไหมเคยเรียนดนตรีมาก่อนไหม และเคยฟังเพลงไหมชอบฟังเพลงประเภทไหนเคยสร้าง playlist ไหมจะช่วยกันค้นหาความสัมพันธ์ทางทางดนตรีนะครับเพื่อจะเอาข้อมูลตรงนี้ครับมาวางแผนการบำบัดอีกอันนึงที่นักบำบัดทำคือว่าจะประเมินดูว่า เป้าหมายในการให้บริการดนตรีบำบัดของท่านเนี่ย น่าจะเป็นเป้าหมายในด้านอะไรได้บ้างดนตรีบำบัดจะเข้ามาช่วยส่งเสริมในด้านอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็จะมาหลังจากนั้นเนี่ยนักดนตรีบำบัดจะเอาข้อมูลทั้งสองอย่างนะครับมาวางแผนออกแบบกิจกรรมทางดนตรีซึ่งกิจกรรมทางดนตรีที่ออกแบบให้เนี่ยครับจะมีที่มาจากงานวิจัยคือมีคนเขาศึกษาและสมมุตินะแบบโหฟังเพลงนี่มันช่วยลดปวดได้อย่างดีเออในงานวิจัยก็บอกว่าเออเพลงที่ฟังเนี่ยมีคุณลักษณะแบบไหนนักดนตรีบำบัดก็จะเอาความรู้ตรงนั้นนะครับบวกกับความสัมพันธ์ทางดนตรีของท่านเนี่ยผนวกกันแล้วก็สร้างเป็นกิจกรรมดนตรีบำบัดที่มีความเฉพาะเจาะจงสำหรับท่านเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดครับผมคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับ
ก็เรียกได้ว่ามั่นใจได้เลยนะคะว่าทุกคนที่ได้เข้ามารับการบำบัดเนี่ยนะคะต้องได้รับการบำบัดอย่างมีหลักการเพราะว่าผ่านการวิจัยมาแล้วผ่านการทดลองกับกลุ่มคนมาแล้วว่าได้ผลจริงๆนะคะดีมากๆเลยค่ะแล้วเออจากที่ฟังมาแล้วอะค่ะอูเชื่อว่าอูกับคุณผู้ชมก็คงจะสงสัยเหมือนกันว่าดนตรีบำบัดกับกิจกรรมดนตรีทั่วไปเนี่ยมันมีความคลับคล้ายคลับคลากันความจริงมันต่างกันไหมคะ
คือเอาเอาจริงๆนะครับถ้าเกิด ตอบโดยนิยามเนอะโดยนิยามที่กำหนดโดยสหพันธ์ดนตรีบำบัดโลกแล้วก็สมาสมาคมดนตรีบำบัดในต่างประเทศนะครับจะต่างกันแค่อันเดียวก็คือว่า ตัวเจ้ากิจกรรมดนตรีบำบัดเนี่ยครับจำเป็นที่ต้องมีนักดนตรีบำบัด เป็นผู้ให้บริการ เพราะว่านักดนตรีบำบัดเนี่ย ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเรียนรู้มามันเป็นศาสตร์เฉพาะทางเนาะเขาต้องมีวิธีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมดนตรีออกแบบกิจกรรมดนตรีให้มันเหมาะ กับคนคนนั้นกับคนที่มีความต้องการมีการตอบสนองทางดนตรีที่แตกต่างหลากหลายกันนะครับกับอันที่สองคือนักดนตรีบำบัด นอกจากจะใช้ดนตรีแล้วครับใช้เรื่องของสัมพันธภาพด้วยนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเออ
ค่ะ
technical term นิดนึงแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
เราจะเรียกเขาว่าเออ therapeutic relationship เนอะมีการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะสร้างสัมพันธภาพที่มันเอื้อต่อการดูแลรักษา นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบคือว่าถ้าเราใช้ดนตรีเพื่อสุขภาพนะครับด้วยตัวเราเองเนี่ยเราก็สามารถเออเรามันมันมันก็ดีแหละ ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรามีนักดนตรีบำบัดเข้ามาช่วยด้วยเนี่ยครับก็คิดว่าท่านน่าจะได้รับ รับการดูแลที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืมก็เรียกได้ว่าจำเพาะมากขึ้นเนาะโอเคดีมากๆเลยค่ะก่อนจากกันวันนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะ
ใช่ครับ ครับก็จริงๆดนตรีเนี่ยเป็นสื่อที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยหยิบเอาดนตรีเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันครับผมเนาะแล้วก็อยากให้ฝากติดตาม ช่องของพวกเราด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ดนตรีนะครับเพื่อให้ท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับ
อ่า อืม โอ้โหดีมากๆเลยค่ะอูเชื่อว่าวันนี้นะคะอูและคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะต้องได้รับองค์ความรู้ใหม่เกี่ยวกับดนตรีบำบัดนะคะคือคำนิยามของดนตรีบำบัดกับที่เราเคยรู้จากและจากที่มารู้ในวันนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะคะอยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ติดตามนะคะว่าตอนต่อไปนะคะคุณผู้ชมจะมามีกิจกรรมอะไรมาให้พวกเรานะคะและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณภุชงค์ ฉิมพิบูลย์นักดนตรีบำบัดศูนย์บริรักษ์ศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลมากๆเลยนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับพวกเราในรายการและกลับมาพบกับอุและรายการ Club Oldie ได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ